ทุกคนเราก็อยู่กันหลังบ้านนะฮะ เป็นบ้าน Airbnb ที่วูดดี้และครอบครัวพี่จอร์จเช่าเอาไว้นะในช่วงที่มาเที่ยวเมืองลากอสหรือว่าเมืองเคลียร์วอเตอร์ที่ฟลอริดานะฮะ แล้วอาทิตย์นี้ที่เรามาเนี่ยเกิด เฮอริเคนเฮเลนผ่านมาพอดีนะฮะทุกคน ซึ่งทางเราเนี่ยโชคดีมากๆนะฮะที่เฮอริเคนผ่านมาแค่ห่างๆนะฮะ ซึ่งตอนแรกในข่าวก็บอกว่า เฮ้ย มาแบบ เจอจังๆ แน่ๆเลยให้แบบอพยพแน่ๆอะไรเงี้ยหรือว่าจะต้องมี storm surge หรือว่าน้ำท่วมแน่ๆนะ ซึ่งบางจุดก็อาจจะมีเกิดแบบเสียหายหรือว่าน้ำท่วมนะ แต่โชคดีทุกคนที่จุดที่เราอยู่อ่ะเป็นจุดที่ไม่ได้โดนอะไรเสียหายมากนะ มาดูสภาพหลังบ้านนะ คือหลังบ้านเราตอนที่เกิดเหตุการณ์นะ คือลมแรงมากนะ ซึ่งตอนนี้ก็ลมแรงอยู่นะทุกคน ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะฮะ แต่ พวกกิ่งไม้นะฮะร่วงมาเยอะมากๆนะฮะ แล้วก็เก้าอี้ตรงนั้นนะครับปลิวลงมาในสระว่ายน้ำนะฮะทุกคน ซึ่ง ตอนนี้นะฮะเหมือนเฮอริเคนได้มุ่งไปทางเหนือของฟลอริดาแล้วนะฮะ ก็อาจจะไปเจอที่จอร์เจียนะฮะทางรัฐทางเหนือขึ้นไปฟลอริดานะฮะ ก็ต้องเฝ้าระวังนะฮะทุกคน แต่ว่าก็ถือว่าเป็นทริปที่แปลกไปอีกทริปนะฮะ ซึ่งเหมือนแบบเป็นนักท่องเที่ยวแต่ก็กลายมาเป็นผู้ประสบภัยเบาๆนะ แต่ก็โชคดีที่เราก็พยายามที่จะป้องกันนะ ไม่ว่าจะเป็นตุนอาหารนะฮะ แล้วก็เตรียมพวกเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็เตรียมแบบ คอยดูข่าวอยู่ตลอดนะฮะ และสุดท้ายมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะฮะ ส่วนคนพื้นที่ก็บอกว่าไม่หนีนะครับ เพราะว่าทุกปีก็จะเจออย่างนี้ตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นพายุโซนร้อนหรือพายุแบบเขาเรียกว่าอะไร tropical storm อะไรอย่างเงี้ย ไซโคลนเบาๆตลอดแล้วมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี ไม่ได้มีเหตุการณ์ที่แบบรุนแรงมากนะฮะ ซึ่งนานๆทีก็จะเจอ แต่ยังไงซะก็ be safe than sorry อย่างเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีทุกคน ถือว่ายังเป็นนักท่องเที่ยวอยู่นะฮะ ยังไม่ได้เป็นผู้ประสบภัยจ้า
ส่วนวันนี้เป็นวันเกิดคุณแม่แนนซี่นะฮะคุณแม่ของจอร์จเราก็ทำบาร์บีคิวทานกันหลังบ้านนะฮะซึ่งตอนทำเนี่ยลมก็แรงจริงๆทุกคนทุกคนก็แบบแอบเฝ้าระวังนะแอบกลัวระหว่างมีพายุเราก็มีกิจกรรมในบ้านมากมายไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมหรือว่าเล่นสนุกนะฮะเล่นน้ำกันที่สระว่ายน้ำเราโชคดีมากๆตรง
อยู่ ซึ่งอย่างที่บอก
Airbnb ที่เราอยู่ไม่เจอน้ำท่วมนะฮะตอนเช้าเราก็จะเห็นบริเวณบ้านแล้วก็ถนนที่เราขับผ่านนะฮะมีน้ำท่วมการปิดถนนนะฮะแล้วก็ไฮเวย์ที่สำคัญที่ข้ามอ่าวเนี่ยเขาก็ปิดหลายไฮเวย์เลยบรรยากาศรอบเมืองแทมปาดูวุ่นวายนะฮะเพราะทุกคนก็มาเก็บซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดจากเฮอริเคนเฮเลนนะฮะการมาเที่ยววันเกิดแม่ครั้งนี้ทริปนี้เป็นทริปที่แอบเครียดนะฮะเพราะว่าเฮอริเคนมาลงในวันเกิดของแม่ก็ไม่อยากจะ
ส่วนตอน มี ซึ่งบอกเลย เรา
cancel ทุกอย่างนะฮะเพราะเราเสียเงินไปแล้วท้ายครอบครัวพี่จอร์จได้มารวมตัวกันได้มาใช้เวลาร่วมกันในวันเกิดของคุณแม่แนนซี่และที่สำคัญที่สุดคือทุกคนมีความสุขและปลอดภัยกลับบ้านสวัสดิภาพขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยที่กำลังเผชิญกับปัญหาพายุเฮอริเคนอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับ
สุดท้าย และ อย่าง แล้ว